ยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับภายหลังจากที่บิณฑ์นั้นได้ ลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญู แล้วประกาศนะครับว่าจะออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยตัวของเขาเองไม่เกี่ยวกับมูลนิธิ แล้วนัดประชาชนไปรับเสด็จในวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ล่าสุดคุณไทด์เอกพันธ์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวบอกว่า จะรอดูวันที่1พฤศจิกายนนี้ถ้าหากว่าการทำกิจกรรมประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้นจะทำการเดินสายจัดกิจกรรม จงรักภักดีปกป้องสถาบันไปทั่วทั้งประเทศ ให้ได้สัปดาห์ละ1ครั้ง ล่าสุดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะเริ่มต้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นอันดับแรก แล้วก็ไม่ได้เป็นการทำเฉพาะบิณฑ์นะครับไทด์ก็ด้วยนะครับ บิณฑ์ไทด์และน่าจะมี เพื่อนพี่น้องของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ไทด์อีกเป็นจำนวนมากที่ เข้ามาช่วยในการทำกิจกรรมดังกล่าวย้ำ ว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่วันที่1พฤศจิกายนแล้วนะครับเห็นบอกว่าสัปดาห์ถัดไปจะไปที่อุบล แล้วหลังจากนั้นก็จะทยอยไปทั่วประเทศทุกจังหวัด ให้ได้สัปดาห์ละ1ครั้ง <coughs> ให้ได้สัปดาห์ละ1ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการประกาศเดินหน้า อย่างชัดเจนและถือว่าเป็นการ ยกระดับซะด้วยซ้ำไป อย่างคุณไทด์เนี่ยพูดถึงวันที่จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบอกว่าวันนั้นเนี่ย จะมีอาหารแจกฟรีให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามา ร่วมในกิจกรรมด้วยนะครับถือว่าเป็นย่างก้าวที่น่าสนใจว่าทั้งบิณฑ์กับไทด์เนี่ย จะ แสดงให้เห็นยังไงว่า ตนเองนั้นไม่ใช่แกนนำม็อบทางด้านการเมือง เพราะว่าคุณบิณฑ์กับคุณไทด์ก็ประกาศมาโดยตลอดว่าไม่ยุ่งกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องที่ต้องการแสดงออกถึงการปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ต้องจับตาดูเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เหมือนกับเป็นแกนนำม็อบ ออกมาปกป้องรัฐบาลหรือเปล่าคุณบิณฑ์กับคุณไทด์ก็พยายามบอกว่าไม่เกี่ยว เป็นสำนึกของทั้งสองคนที่มีความจงรักภักดีนะครับก็ต้องจับตาดูนะฮะว่า ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ประชาชนในแต่ละจังหวัดจะตอบรับขนาดไหน นะครับ ส่วนเรื่องที่ทัวร์ลงเมื่อวานนี้คุณบิณฑ์เองก็ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับก็พยายามชี้แจงว่าที่ตนเองจะตบนั้นเนี่ยนะครับหมายถึงคนชู1นิ้วในขบวนเสด็จไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคนชู3นิ้วแต่ประการใดนะครับแต่จริงๆเองคุณบิณฑ์ก็น่าจะ แก้ไขคำพูดของตนเองในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงเพราะว่าจะ1นิ้ว3นิ้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ควรที่จะมีใครต้องไปตบไปตีหรือว่าไปใช้ความรุนแรงกันในลักษณะแบบนี้ <coughs> และอีกประเด็นหนึ่งที่คุณบิณฑ์พูดถึงนะครับมันก็คือคุณเมธี ในอดีตเนี่ยก็เป็นดาราที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เข้าร่วมการ เคลื่อนไหวทางการเมือง กับคนเสื้อแดงมาอยู่พักหนึ่งนะครับเมื่อช่วงปี 2552 2553 แถวนั้นนะครับล่าสุดคุณเมธีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็กลับมาโดยเฉพาะที่คุณบิณฑ์เนี่ยพูดถึงจะไปตบนู่นนี่นั่นนะทำให้คุณเมธีเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ถึงขนาดไลฟ์สด ท้าชกเลยนะฮะท้าต่อย กับคุณบิณฑ์หรือจะ 2-1 อะไรแบบนั้นเลยนะฮะหมายถึงว่าให้สองคนแฝดพี่น้องเนี่ยนะครับเขาคนเดียวแล้วก็วางเงินเดิมพันกันแล้วก็เงินที่ได้จากการเดิมพันหรือว่าพี่น้องประชาชนบริจาคเข้ามาเนี่ยเอาไปช่วยเด็กนักศึกษาที่รามซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กระทบกระทั่งกับคนเสื้อเหลือง คุณบิณฑ์ก็ พูดคำนี้เลยนะครับว่า คุณบิณฑ์ไม่สู้คน ก็จบเลยนะคุณบิณฑ์ไม่สู้คนแล้วบอกว่าไม่จำเป็นหรอกจะ2ต่อ1 3ต่อ1ถ้าคุณบิณฑ์จะทำก็ตัวต่อตัวไปเลยนะครับแต่ไม่ทำอยู่แล้วและคิดว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายซึ่งน่าจะหมายถึงคุณเมธีด้วยนะครับ เอาเวลาไปคิดทำอะไรสร้างสรรค์ให้กับประเทศชาติและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ดีกว่าอันนี้คือการตอบโต้นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นการตอบคำท้า ที่คุณเมธีเนี่ย เขาท้าไปยังคุณบิณฑ์ก็ได้นะครับก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นสีสันข่าวคือจริงๆก็ไม่ควรมีใครจะสนับสนุนเรื่องของการใช้ความรุนแรงโดยเฉพาะในช่วงที่ทุกฝ่ายมีความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองนะครับนี่คือการขยับ ที่น่าสนใจนะของอีกฝั่งหนึ่ง แม้ว่าคุณบิณฑ์กับคุณไทด์พยายามจะบอกว่าเขาไม่อยากให้มองว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาเพราะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเขาต้องการปกป้องสถาบันที่เคารพรักเท่านั้นการเดินสายไปทั่วประเทศนั้น โอ้โหมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนสถานการณ์ในสภาหลังจากที่ประชุมวิสามัญกันเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะอันนี้ว่ากันตามตรงนะเพราะว่า อันแรกก็คือนายกรับปากว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ3วาระรวดจนถึงเดือนธันวาเนี่ยนะครับมันไม่สำคัญหรอกว่าแก้กันยังไงคือจะแก้กัน3วาระรวดมันอยู่ที่ว่าเนื้อหาเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะมันสำคัญตรงที่เนื้อหา นะครับนั่นก็เป็นคำรับปากของนายกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตั้ง จะเรียกว่าเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ปรองดองรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายก็ตามแต่นะครับก็มีแต่รัฐบาลกับนักการเมืองนั่นแหละที่พูดกันอยู่ฝ่ายเดียวว่าจะตั้งกรรมการเพราะเมื่อวานนี้ถึงขนาดที่ จะไปถามฝั่งสวจะไปถามพลเอกประวิตรว่าแล้วฝั่งผู้ชุมนุมเขาจะร่วมไหมพลเอกประวิตรก็บอกไม่รู้ คือโอกาสที่เขาจะร่วมมายากมากเพราะว่ามันพูดกันคนละภาษาข้อเสนอ ของแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับซึ่งนักศึกษาเองหรือว่ากลุ่มคณะราษฎรเองก็ยังไม่ได้มีปฏิกิริยาออกมานะครับ ว่าจะคุยหรือไม่คุยแต่ตอนนี้เนี่ย การต่อสู้ของพวกเขาไปไกลมากข้อเรียกร้องของพวกเขาไปไกลมากและรัฐบาลก็ให้ไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเพราะนั้นเนี่ยการพูดถึงการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพูดคุยเนี่ย มันห่างไกลจากความเป็นจริงมาก เพราะเมื่อวานนี้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับมีการรวมพลคนเสื้อเหลืองที่วงเวียนใหญ่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับก็มีคนเสื้อเหลืองเข้ามาร่วมกันหมอวรงค์เองก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า ถ้านายกลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสถาบันนู่นนี่นั่นตามข้อเรียกร้องของ ราษฎรเนี่ย เขาไม่เอาอยู่แล้ว เขาบอกว่าโอ้มันคุยกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเป็นเรื่องหมอวรงค์บอกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องกันเนี่ยอันนี้ยินดีคุย การพูดออกมาแบบนี้ก็ชัดเพราะว่าคณะราษฎรเขาก็คง ไม่ยอมลดเงื่อนไข เรื่องสถาบันลงเนี่ย เพราะตอนนี้เขาไปถึงสถานทูตวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรม อีกนะครับซึ่งก็จะมีภาพที่ โยงใยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ฝั่งรัฐบาลก็บอกว่าไม่ได้ฝั่งคนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างไทยภักดีก็บอกถ้าเป็นเรื่องสถาบันเนี่ยไม่คุย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ที่นายกปรารภในสภาบอกว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาคุยกัน แล้วก็ ลอยมาถึงทำเนียบ โอกาสที่มันจะสำเร็จเนี่ยนะ แค่คิดเนี่ยก็จบแล้วไงครับคุณผู้ชมครับ ยากจริงๆตอนนี้สังคมไทย ในจุดที่ไม่สามารถที่จะหารือกันได้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะถกไม่สามารถที่จะคุยกันได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นอย่างที่ผมบอกครับ1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปคณะของบิณฑ์ไทด์ซึ่งก็ถือว่าทั้งสองคนมี power มีบารมีไม่ธรรมดา ประกาศจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันทั่วทั้งประเทศสัปดาห์ละ1 ครั้ง ภาพของคนสองกลุ่มยิ่งห่างไกลไปเรื่อยๆสัปดาห์หน้าเป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดสำหรับพลังในการเคลื่อนไหวของมวลชนทั้งสองฝ่ายนะครับ